สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดู cab 4อีกหนึ่งคันครับเกรด LDA แต่งซิ่งหล่อๆกันอีกคันครับ โฉมปี 2022 ครับ เป็นเกรดรองท็อปนะครับ เกรดเดียวกับ X Series ครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมไฟตัดหมอก กระจังหน้าเป็นสองสีหรือที่เรียกว่า two-tone นะครับ เป็นโครเมียมพร้อมกับสีปัดเงานะครับ ลายแม็กหล่อๆกันเลยครับตัวนี้ มาดูซีรีส์ยางที่แม็กนะครับ ลายแม็กด้านหน้าครับ สีดำขอบแดงปัดเงานะครับ ซีรีส์ยางที่ 27540 R18 นะครับ ขอบเตี้ยนะครับ เตี้ยมากนะครับ 40 ด้านข้างก็จะเป็น cab 4ตัวโครเมียมนะครับ พิมพ์นูน ไฟเลี้ยวก็จะติดกับกระจกมองข้างครับเกรด LDA มาดูล้อหลังนะครับ ซีรีส์ยางล้อหลังก็อยู่ที่ 27540 R18 เท่ากันนะครับ เป็นขอบเตี้ยมากครับยางตัวนี้
จอแหละส่งให้แม่มั่งอะลูก ส่งหลูให้แม่มั่ง
ดูที่ตัวใหม่ครับ ไฟท้ายก็จะสีเข้มกว่าตัว 2020 นะครับ เกรดนี้มีกล้องมองหลังนะครับ กันชนท้ายไม่ได้ถอดออกนะครับ ไว้เดิมๆนะครับ กล้องมองหลังพร้อมขนาดจอ 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้รอฤกษ์ของคุณลูกค้าออกรถนะครับ อันนี้ก็จอดเตรียมพร้อมใส่ประดับยนต์นิดหน่อย ก็อันเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพามาถ่ายด้านหน้าอีกรอบครับ ส่งด้านหน้าครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าจะดูตัวเดิมๆก็จะเป็นตัวด้านข้างนะครับเกรด LDA เหมือนกันครับ รุ่นเดียวกันตัวเดิมๆยังไม่แต่งครับ วันนี้ก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จาก ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีรถเกรดไหนรุ่นไหนออกจากโชว์รูมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ